วันนี้จะพานั่งรถไฟมาชิมกาแฟที่คลองจันดีสถานีคลองจันดีนะครับ ชื่อร้านสังกะสีสโตบาร์รสชาติและร้านจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับ
ก็งานศิลปะปีๆแล้วมาตกแต่งร้านไปในตัว
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
อ่าเราต้องค่ายความเป็นเราไว้ได้ครับอืมเราไม่ได้ค่ายกาแฟโดยตรง
ครับ ครับ
ถ้าค่ายกาแฟโดยตรงคุณมีตังค์มากๆคุณด้วยคุณไปซื้อกาแฟโลละหมื่นมาค่ายก็ได้
ครับ
เออซื้อกาแฟนอกดีๆมาก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าไม่ได้เกิดกระบวนการของชุมชนเนี่ย
อืม
มันกาแฟพวกเนี้ยบางตัวพวกกระจายกาแฟของชาวบ้าน อ่ามาปลูกเออมามาคั่วกัน ก็เกิดค่ายมาคั่วด้วยเนี่ย
ครับ
มันคนละอาจจะคนละมิติ
ร้าน เออมีอะไรมีของโบราณของสะสมของพี่เขานะอะไรเยอะแยะไปหมดจุกจิกต้องต้องมีเวลามาเดินนะ
ผนังผนังนี้จะเป็นผนังที่เก็บรวบรวมผลงานของพี่ๆศิลปินที่กรุงเทพและเพื่อนๆที่ก่อนที่ผมกลับมาอยู่บ้านก็จะทำทำไว้ให้แล้วก็ให้มาแต่งร้านเขารู้ว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรอะไรแบบนี้
อืม อืม
อันนั้นรูปผมกับแฟนสมัยก่อนมาอยู่กรุงเทพ
อืม
เมื่อก่อนผมยาว <laughs> ผู้ชายผมยาวผู้หญิงผมสั้นแฟนผม
ฮิปปี้สุด
อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้กลับไปอยู่กรุงเทพ
ๆอืม เรากลับมาที่กาแฟต่อครับผม มีลูกค้าลูกค้าเยอะช่วงไหนหรือเป็นลูกค้าประจำไหม
ลูกค้าประจำผมไม่ไม่เยอะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ผมเปิดสาย เปิดสายปิดค่ำซึ่งอาจจะสวนทางกับวิถีกาแฟบ้านเรานะ
มาเช้า
อ่าลูกลูกค้าบ้านเราจะเป็นลูกค้าสไตล์กินหัวเช้ากันแต่ผมเปิดสาย
อืม ครับ
เน้นลูกค้าท่องเที่ยวซะมากกว่า
ครับ
เช่นผมมีมีความคิดว่าทำร้านยังไงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้มาเที่ยวแต่สมมติรู้จักแต่เขาศูนย์นะก็ขึ้นเขาศูนย์อย่างเดียวอะไรพวกนี้
อืม
ทำไงให้เขาลงมาเที่ยวในชุมชนได้ด้วย
อืม
อ่า ลงมากินมาใช้ในชุมชนบ้าง อันนี้เป็นงานถ่ายรูปของแฟนผมตอนแสดงงานที่เกษตรควนปลอง
อืม
แฟนก็จบก็ช่างถ่ายภาพ
อ๋อ
ก็เลยเอาเอาจุดเด่นของของแต่ละคน
มิน่าละสวยเชียวภาพสวยเชียว
<laughs> อันนี้ไปแสดงงานที่เกษตรควนปลองครั้งก่อนนะ
อืม เออร้านอันนี้อยู่นครนะครับทุกคนไม่ใช่ปายนะไม่ใช่เชียงคานนะครับ
เชียงราย
อาจจะละไม้คล้ายสไตล์
ผมสไตล์เมื่อก่อนผมทำเพลินวานนะครับน่าจะรู้จักนะลูกเพจน่าจะรู้จักเพลินวานหัวหิน
อืม ครับ อืม
ผมผมก็เลยได้ไปทำเพลินวานตั้งแต่ยุคแรกๆครับ
อืม
ก็ไอเดียก็บางอย่างก็แล้วก็ชอบด้วยแล้วก็หนึ่งทำร้านยังไงไม่ให้ค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก
ครับ
ใช้ของที่เรามีอาการตกแต่งร้านอะไรพวกนี้
ครับ
วัสดุก็วัสดุต้องท้องถิ่นสังกะสีมาบุใหม่
อืม
ลงทุนซื้อสังกะสีเจ็ดแปดร้อยบาทได้ทั้งหลัง
อ่ะ
สังกะสีเจ็ดแปดร้อยแล้วใช้ไม้อัดอ่ะก็ได้แค่สองแผ่นเองไหม
อืมสังกะสีเก่าๆอืม
อ่า สังกะสีมันมันมันเข้ากับพื้นที่มากกว่า มองยังไงให้มันไม่ไม่แตกต่างจากชุมชนมาก
ครับ
ให้มันดูข้างในเอ้ยทำไมแปลกกว่าข้างนอกเนี่ยโอเคผมรู้สึกแบบนั้น
ครับ อันนี้เมนูก็จะมีหมวดกาแฟหมวดชาโกโก้มอคค่านมโอวัลติน
ปกติจะมีพิซซ่าด้วยครับ
อ๋อ
แต่พอดีแฟนกลับกรุงเทพก็เลย เหลืออยู่คนเดียวก็เลยไม่ค่อยไม่ทัน
ทำอืม
ก่อนแต่บ้านแฟนเขาทำพิซซ่าอยู่แล้วปกติที่กรุงเทพเป็นพิซซ่าเตาถ่าน
อืม
แป้งบางอะไรพวกนี้
นะ เอาละฮะขั้นตอนสำคัญ
ที่นี่ก็ดีอย่างก็เป็นจุดแลกเปลี่ยนของ
อืม
สายนักกิจกรรมเพื่อนๆอะไรพวกนี้จะแวะมา
ครับพลังบงพลังใบอะไรก็ว่ากัน
พลังใบพลังใบ
<laughs>
พลังใบในมุมอีกมุมนึงก็โอเคนะครับ มุมคนเฒ่าคนแก่ผมพลังใบคนเฒ่าคนแก่เยอะโซนเนี้ยเพราะเขากินเป็นใบกัน
เออเออ ฮะ
เครื่องมืออุปกรณ์ก็ไม่ได้ แตกต่างไปจากตอนที่ผมกินกาแฟตอนอยู่กรุงเทพนะ
อืม ครับ
มีอะไรก็ใช้เครื่องมือที่มีแถวนั้น
อุ้ยอันนี้เป็นบาร์ครับนั่งจิบจิบตรงนี้ได้ครับ
ก็คืนมันก่อนผมผ่านนาสารอยู่ทำในตลาดแหละครับโอ้โห
อืม
อยากย้ายไปอยู่นาสารเลย
เงียบจะตาย
มัน มันมีอะไรที่ดึงดูดคนได้นะครับนาสารนะ
อืม
บ้านเก่าชุมชนเก่าในในตลาดอะโคตรเท่เลยนะ
ใช่แต่มัน
บ้านยุคนั้นสวยกว่าโทษนะครับบ้านยุคนั้นสวยกว่าจันดีกับฉวางอีก
อืม
อืมแต่หลังอ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนเชียงคานเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันขาดคน
ใช่
คนเริ่มพัฒนา
จริง
ทุกทัศน์มันมีนะทุกอย่างคือ
ๆนานาสารไปได้นะ
ใช่อ่ะอืม
มันสร้างได้พี่ผมมองว่ามันสร้างได้ทุกอย่างสร้างได้ เรื่องราวของชุมชนเรามาขายดิ
ใช่ใช่
ทำโฮสเทลเล็กบนโรงแรมเราดิข้างล่างเป็นคาเฟ่กับบนเป็นโฮสเทล
อืม ทำ
หลังที่เท่ๆหลายมีทั้งหลายหลัง ตรงตลาดริมทางรถไฟมันหลังเก่าๆ
หนึ่ง
บ้านสวยดูผมไม่ไปนาสารสักสามสิบกว่าปีแล้วไปตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่
อืม
มต้นมั้ง
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิม
มันโอเคมันเหมือนเดิมมันดีรู้สึกรู้สึกในเมืองมันเหมือนเดิมมันดีเชียงคานมันเหมือนเดิมมันอยู่ได้ปลายไม่เหมือนเดิมปลายเปลี่ยนอ่านึกออกไหม
อืมเหมือนเดิมใช่ อืม อืม ไป <laughs> เละมา
อ่าเชียงคานเขาจัดการชุมชนดี เขาคุมแม้กระทั่งสีของเซเว่น
อืมใช่ใช่
สีของธนาคารชุมชนคุมแม้กระทั่งเรื่อง อ่าสถานบันเทิงไม่ให้อยู่เชียงคานโซนฝั่งโขงอะไรพวกนี้
อืม
ที่ไม่ได้แบบชิวๆนะ
ฮะ
ถ่ายชิวปล่อยอยู่ริมโค้งได้ร้านปล่อยสงปล่อยแสงผมเคยไปถ่ายหนังอยู่เชียงคานประมาณสองสามเดือนเมื่อก่อน
อืม
ถ่ายเรื่องตุ๊กแกและแป้งมาก ผมทำพับกองถ่ายเมื่อก่อน
ตุ๊กแกและแป้ง
ทันไหม
ทันไหมหรอไม่รู้จักอ่ะ
ทันตุ๊กแกเรามาเชิญดูตุ๊กแกและแป้งมากบางส่วนถ่ายที่เชียงคานครับ
เออ อืม
เยอะพอพอพ่วงกับเป็นคนเลยพี่ต้อมยุทธเลิศแล้ว
อื ม
เมื่อก่อนผมทำฟรีแลนซ์ด้วยทำประจำถ้าประจำก็ของพี่ต้อม
อืม
ดีๆครับช่วยกันสื่อสารพื้นที่อยากให้สื่อสารพื้นที่ตัวเอง
ครับ
นาสารโคตรเท่
นั่นแหละ
นาสารเท่
ผมไปวิ่งข้างคลองแล้วโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย ลู่จากปั่นจักรยานเอยอะไรเอ่ย
ทำดิ ทำให้เหมือนสไตล์เชียงโอเค เราต้องดัดแปลงจากพื้นที่เหมือนพี่ชอบพูดถึงว่าเชียงคานมันเด่น
อืม
นาสารทำอะไรให้ใกล้เคียงกับเชียงคานได้ไหมที่ไม่ได้บุกรุกลำธารมากจนเกินไปทำทางวิ่งดิเอ่อ
อืม ใช่
จัดการดีๆไปได้ ทุกพื้นที่จัดการดีๆไปได้ครับ
มัน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคนไปทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนเย็นไปนั่งคาเฟ่ไอ้ตรงในในคลองอ่ะ
อ่า
แล้วก็
โอเคนะแบบนั้นน่ะ
วัยรุ่นร้านวัยรุ่น
ใช่ต้องเป็นต้องสร้างพื้นที่ครับผมมองว่าต้องสร้างพื้นที่ให้กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาอยู่บ้านเรามาทำอะไรในบ้านเราได้อะไรพวกนี้
อืม
ผมก็มองแบบนั้นผมก็ ผมก็อาจจะอยู่ในวัยรุ่นตอนเที่ยวแหละแต่ตอนนี้ก็
อืม
ถ้าถ้าตามอายุเขายังเรียกวัยรุ่นป่ะสี่สิบห้า
เท่ากันเขาเรียกอะไรนะตกผลึกแล้วกำลังตกผลึก
ผมผมสี่สิบห้าในปีนี้ครับ
เธออย่าให้ฉันตกรถไฟนะ
รถไฟกี่โมงครับ
นี่ไงสิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม
เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้ว
แค่แล้วมั้ง
โอ้ยังไม่สิบเอ็ดโมงเลยไม่ตก
<laughs>
ตกเดี๋ยวขับรถไปส่ง
เดี๋ยวได้วิ่งกันตุดๆตกอันนี้ก็ได้กลับตอนเย็นนั่งเมาที่ร้านต่ออีกครึ่งวันเออ
เออไม่ตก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  บ่ายสาม เดี๋ยวผมให้มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวไหนมั่งยังครับ
ผมเที่ยวหมดแล้วแต่ว่าขี้ค้านไม่ชอบขับรถ
อ๋อเอามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะไปบ่ายสามดีกว่ามั้ง
ชอบ อ่ามีก๋วยก๋วยเตี๋ยวนี่อยู่ในกระเป๋า
มีธุระ เดี๋ยวกินนี่
ไอ้ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ก็
อ๋อผมอยากอุ่นไว้ก่อนได้ใส่ตู้เย็นไว้
ชอบขับไอ้มารถสวนสาธารณะมัน
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
เจอคนเจออะไร
ผมในหนึ่งเส้นทางเวลาเดินทางของผมสมัยเรียนมหาลัยแล้วก็จนถึงจุดปัจจุบันนะหนึ่งเส้นทางเหมือนผมไปปลายประมาณห้าหกครั้งเนี่ยผมจะใช้วิธีไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้ง
อืม
ผมไปตั้งแต่ปลายผมโบกรถไปอะ
อืม
โบกรถไปสมัยเรียนมหาลัยไปรถโดยสารไปรถสาธารณะไปรถส่วนตัวแล้วก็ล่าสุดที่ก่อนกลับมาอยู่บ้านก็พาแฟนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว
อืม อืม
แปดวันเก้าวันเส้นปลายเส้นแม่ฮ่องสอน เชียงดาวอะไรพวกนี้
นี่ผมก็ขาปลายเหมือนกันผมชอบไปอยู่ไปไปมามาบ่อย
ขาไปไปรถไฟอะไรพวกนี้ ดีครับเดินทาง
ไปตั้งแต่สมัยไอ้นั่นน่ะรถบัสแดงอ่ะ
อ๋อบัตรแดงบัตรแดงอายังอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่รู้แต่
ไอ้นั่ง ไม่มีแล้วนี่ครับ
มันยังมีอยู่สายที่วิ่งอยู่ก็คือเส้นไอ้ฝาง
แม่เสลียงอ๋อรถ
ฝางแม่อายท่าตอนยังมีอยู่ครับเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ฝางไง
ท่าตอน อืม
สมัยก่อน ช่วงนั้นสิบกว่าปีที่แล้ว ห้าสิบกว่าปีผมอยู่ฝางอยู่เชียงใหม่
ไก่
ร้านสุดคะแนนถ้าสายเที่ยวน่าจะรู้จักร้านสุดคะแนนนะ สุดคะแนนเป็นร้านแบบชิวๆนั่งดื่มกินดื่มตอนกลางคืนอะไรพวกนี้สายกิจกรรมสายนักนู่นนี่นั่นก็จะไปคลุกกันอยู่นั่น
อืม ฮะ
สายศิลปิน
ครับ
ผมผมไม่ใช่ศิลปินนะผมเป็นคนทำ prop ทำอุปกรณ์
สิ
ไม่ถึงขั้นยกเป็นตัวเป็นศิลปิน เราเป็นนักเดินทางนักใช้ชีวิต
อืม
อะไรแบบนั้นดีกว่า นี่คุยกันเพลินนะเนี่ยผมว่าไปบ่ายสามดีกว่านะ
อืม ภารกิจ
ผมไม่ค่อยเอสจ๋านะครับเอส เอสนมนมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันไม่เหมือนกันแต่ละร้านนะ
ผมผมผมไม่มีละไอแบบพวกนั้นนะผมเขียนแล้วเนี่ยผมเขียนว่ากาแฟแต่นมปกติของผมไม่ค่อยอะไรเป๊ะมาก
อ๋อ อืม
ไม่ค่อยอะไรมาจับสูตรก็ที่กาแฟนะใส่นู่นใส่นี่ถ้าแฟนบอกว่าโอเคก็
อืม พอ
เอาเอารสชาติที่เรารู้สึกว่าได้อ่าเป็นเป็นเกณฑ์ไว้
นั่นแหละ อืมมันเป็น
มาตรฐานแต่ละคนไม่เหมือนหรอก
โอ้ยแต่ละร้านยังไม่เหมือนกันเลยพี่บางบาวคาเฟ่บางสาขาก็บอกไม่เท่ากันนะพี่
ใช่ครับ อ่า
การชงสูตรเดียวกันยังไม่เท่ากันเลย
มันมัน สูตรก็ส่วนหนึ่งรสมือก็ส่วนหนึ่งการเก็บวัสดุก็ส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
การเก็บเม็ดพันธุ์กาแฟ
ไม่เท่ากัน
เหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนร้านสะดวกซื้อบางร้านเอากาแฟไปเก็บไว้กับผักอ่ะ กลิ่นกาแฟออกมากลิ่นผักเลยนะเพราะกาแฟโดยพื้นฐานของมันมันเป็นเหมือนถ่านนะครับมันจะดูดซึม
มันก็ เออมันก็ อืมดูด
ของพวกนี้เข้ามาอยู่ในกาแฟตัวเอง
มาแล้ว
ครับผม
สังกะสีบาร์นะฮะ
ตูเบอร์
นี่
สองปีกว่าเปิดร้านไม่ค่อยโปรโมทอะไรมากอยู่ไปเรื่อยๆให้ร้านมันเดินทางของมันไป
มีเช็คอินได้ใช่ไหม
เช็คอินได้ครับ
อืม โกนตังก่อนเดี๋ยวรถไฟมาวิ่งหนี
โอ้ยยี่สิบนาที
เท่าไหร่อ่ะ
อ่าห้าอ่าหกสิบครับ
หกศูนย์ อุ้ยสลิปปลอมเสร็จแล้วพอดีเลย
เอ้ยไม่เป็นไรครับหกสิบบาทผมซื้อความรู้จักกันก็ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
โอนไปแล้วนะเช็คเองนะ
ครับผม ปรามพรผมไม่ได้เช็คกับเข้าบัญชีส่วนกลาง
ส่วนกลาง
บัญชีแฟนครับ
บัญชีสตงเหรอ
บัญชีสต
<laughs>
ผมผมถือแต่ เอ ที เอ็ม ครับแต่แฟนแฟนถืออะไรนะที่โอนตังกับโทรศัพท์อ่ะ
เออ เออใครใครเหนือกว่าให้มันรู้ไป
อ่าผัดกันถือ ใครเหนือกว่า
อ่ะเอ
แล้วพี่เห็นจากไหนมาหรือ
ไม่เดินเดินมาจากเดินมาจากวัดนู้น
เดินมาเจอเฉยๆ โอ้
ผมขาเดินอยู่แล้วขาลุย
หาลุยสายเดินสายเดิน
สายเดินไม่
วิ่งเดิน
วิ่ง ไม่ไม่
ออกงานบ่อย
ไม่เลย
อ๋อแต่แต่ชอบวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้ว
ไม่ วิ่งเอง
อ่า
วิ่งแล้วมันเสียตังค์ไม่ไม่ค่อยชอบเสียตังค์
เออโอเคคิดในมุมแบบนี้ผมผมเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ดีกว่า จากไปไหนมาไม่รู้
อืม ไม่หวานมากดี
นมนมอธิ
เหมือน คล้ายสตาร์บัคนะ
ผมอธิบายเรื่องนมไหม
นมก็ชอบใช้อะไรเมจิกันเหรอ
นมมีสองแบบนะครับนมโดยทั่วไปนี่ขออนุญาตเผยแบรนด์เขานะ
อืม
นมโดยทั่วไปเขาใช้นมครีมเทียมกันครีมเทียมคืออะไร
ครีมเทียมเหรอนมนมผงเด็ก
ครีมเทียมคือคอฟฟี่เมด
คอฟฟี่เมด
คอฟฟี่เมดเกิดจากการเอาน้ำมันปาล์มไปเผาไฟให้เกิดเป็นสีขาวและผสมในนม
อืมอืม อืม
อันนั้นซึ่งไม่ดีกับร่างกายอยู่แล้วหลายคนก็คงรู้
อืม อืม
ผมใช้นมนมข้น
แล้ว
ความหวานได้จากนมข้นอย่างเดียวน้ำตาลผมไม่ใส่เพิ่มในทุกเมนูครับ
ไม่ได้ใส่ไซรัปอะไร
ไม่ใส่ไซรัปเพิ่มทุกเมนูผมผมความเป็นคือให้มันหวานจากนมข้นเถอะอ่ามันก็หวานมันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วแหละ
อืม อืม
บางบางเมนูทำทำไมลูกค้าถามว่ากลิ่นนมถึงถึงถึงแรง
อืม
ก็ใช่คุณกินนมครีมเทียมมาทั้งทั้งทั้งชีวิตอ่ะบางคนอ่ะกับคาเฟ่นะนี่เรา
อืม มันจะมันมันจะมันไงถ้าเป็นคาเฟ่
ว่าเพื่อนอีกละ อ่า ลูกค้าสั่งหวานมันนี่ผมผมรู้เลยว่าคุณคุณกินร้านแบบไหนมาอันนี้พูดกันตรงๆนะไม่ได้วิจารณ์ผมก็กระทบนิดหน่อยขอโทษด้วยถ้ากระทบื
เออ อ ม
อ่าก็ต้องวิจารณ์กันตรงๆทำไมหวานมันหวานมันคุณใส่น้ำตาลเพิ่ม คุณใส่คอฟฟี่เมทเพิ่มลงไปให้หวานมัน
อืม อร่อยฮะ
แต่พวกนี้ ซึ่งถ้าด้วยร่างกายคุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ย การสะสมของคอฟฟี่เมทพวกอะไรพวกนี้
อืม อืม
นานๆลำไส้คุณจะเป็นยังไงอะไรพวกนี้ โอเคมี
จะจะตกรถไฟไปเนี่ย
นั่นอยู่ ไม่ตกผมไม่ไปรถไฟมาได้ยินนั่งได้เลยครับรถไฟมาเดี๋ยวมันซื้อตั๋วยัง
ยัง
เดี๋ยวก็จะเคาะซื้อตั๋วเดี๋ยวผมบอกให้
โอ้ยต้องเดี๋ยวไว้มาใหม่เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์สถานีก่อนผมสายรถไฟด้วยไง
คอนเทนต์สถานีเอาเรื่องนี้ไปด้วยมาฝากประชาสัมพันธ์
ผม อันนี้ของ
จริงที่สถานีก็มีครับ
อันนี้ล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุดครับเล่มล่าสุด
เออล่าสุดยังไม่ได้เก็บเลยผมเก็บ
อ่าเก็บไหม
เก็บไม่ไม่ต้องก็ได้มั้งเต็มกระเป๋า
อ๋อโอเคไปไปเอาที่สถานีนาสารก็ได้
เดี๋ยวผมก็ เนอมี
อ่าไปนาสารก็ได้ของผมมันจะเก็บทุกฉบับอยู่เกือบทุกฉบับ
อืมดีนะ
ไว้ให้ลูกค้าได้อ่านที่ร้านพวกผม
เฮ้ยมันเป็นในนี้นะของหายากไง
นะ
อนาคตมันไม่ได้ทำเขาก็
ผมเอาไว้สื่อสารลูกค้านั่งอ่านเล่นอย่างหนังสือพวกนี้ผมก็เก็บหนังสือตั้งแต่สมัยเรียน
เขาก็ทำ อืม
เอามาไว้ที่ร้านแต่ทำเป็นห้องสมุดแบบนึกถึงสมัยเรียน
อย่าบอกอย่าบอกว่าจบรามนะ
ถูกต้องนะครับ
<laughs> เราก็สี่หนึ่งรหัสเดียวกัน
หาดไหน
สี่หนึ่ง
ผมสี่สองผมจบรุ่นยี่แปดผมจบสองปีครึ่ง
อ๋อรุ่นน้องเหรอ
ผมรุ่นน้องปีหนึ่งผมสี่สิบห้า
อืม ผมก็สี่ห้าแต่ว่าย่างสี่หกนะ
อ่า สี่ห้าคือสองสามนี่
ผมสอง
สองสองแก่กว่านับปีให้เราเราเอา
นับงอกนับงอกบนหัว
นับงอกนับอันนี้ก็ได้นับวันก็ได้ผมเกิดมกราอ่า
เอาหน้าใกล้เคียงกันแหละ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม
ผมจบรุ่นยี่แปด
ได้ได้
รัฐศาสตร์
อืมไอ
สองปีครึ่งแต่ไม่สอบอะไรเลยขี้เกียจชอบใช้ชอบใช้ชีวิตชอบทำกิจกรรมตั้งแต่สมัยเรียนไม่เคยเข้าเรียน
เก่งเนาะ อืม อืมเป็นสไตล์เป็นตัวของตัวเองนะ
เที่ยว เที่ยวตั้งแต่นู่นแล้ว
อืม พวกบ้าบ้าบอๆพวกเที่ยวนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จบเก่งนะ
รุ่น ถือว่าเป็นรุ่นพี่ตอนผมจบรามใหม่ๆ
เอาอะไรมาเหลา
ตอนผมจบรามใหม่ๆผมก็ไปถ่ายภาพที่สุโขทัยแล้วก็มีเพื่อนตอนนี้ตอนนั้นเพื่อนอยู่บางกอกโพสต์มั้ง
อืม
บางกอกโพสต์เพื่อนถ่ายรูปพ่อขุนรามคำแหงที่สุโขทัยให้ไว้สองอัน
อืม เป็น
เป็น
original ที่นู่นเลย
original
อืม
เป็นเป็นฟิล์มภาพฟิล์มสมัยก่อน
อืม เออสวย
อันนี้ประมาณยี่สิบสองปีแล้วครับผมเก็บไว้
อืม
ผมจะแบ่งให้พี่หนึ่งอัน
โอ้ ไม่
ให้พี่เลือกเอาหนึ่งชิ้น
รับด้วยใจได้ไหมอ่ะ
เอาไปให้ให้
ไม่ใช่มันมันมันมีคุณค่าไงแล้ว
ไม่ไม่ผมผมอันนี้ผมทำเพื่อจะให้ลูกค้าที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทำกันทุกคนที่ผมแจกไปเยอะแล้ว
อืม เหรอ อ๋อ เอาเอารูปนี้ก็ได้อ่ะขอบคุณมาก
ได้ครับผม
นี่ฮะใจดีเดี๋ยวเราหาที่เก็บก่อน
ใส่กระเป๋าได้ไม่เป็นไร
ใส่ในอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเช็คอินเสร็จแล้วค่อยไปหา search กันเป็น
ได้ครับ
ad เอออะไรก็ว่ากัน
ได้ ครับผม
เช็คอินสังกะสีนะ
ขอบคุณมากครับพี่
ได้สวัสดีครับชื่ออะไรนี้
ซี เอส กับ
X
เอส เอส ดี
S D นะฮะผมนี่ชื่อ
เจ้าของร้านผู้หญิงชื่อแมงปอ
นะฮะเราชื่อโอนะ
อ๋ออ้างอีกแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักเฮ้ยนั่นมันรายการคนนู้นไม่ใช่ไม่ใช่รายการเรา
ยินดีที่ได้รู้จักตามแบบแรงบันดาลใจอะไรพวกเนี้ย
ยินดีที่ได้จาก เออเอออ่ะโอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้เดี๋ยวสื่อสารกันในนู่น
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
หรือก็ได้
ขอนกสักตัวนะ
นกของพี่เขาผมไม่ค่อยเลี้ยงนกก็เลย
นี่ประมาณนี้นะครับมาชิมกันได้ครับร้านกาแฟสังกะสีรสชาติอร่อยครับผม อืม เจอกันเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันต่อครับ เนี่ย สถานีเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อนครับผม มัวแต่เมาเพลินคุยยังเดี๋ยวตกรถไฟฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ และใครอยากชิมกาแฟตามไปได้เลย